สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ cafe'truck and Garden ครับ ช่วงนี้ cafe'truck พาเที่ยวนะครับ วันที่ หนึ่ง และวันที่ สิบหก ของเดือน ไม่ได้เป็นวันหวยออกอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ขายหวยหรือว่าเป็นเจ้ามือแต่ประการใดนะครับ แต่เป็นวันที่เราหยุดเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ เพื่อเติมเต็มสิ่งที่เรารัก และเราก็ทำในสิ่งที่เราชอบครับ หนึ่งนั้นก็คือการเดินทางการท่องเที่ยวเพื่อหาค้นหาสิ่งใหม่ ๆ ให้กับชีวิตนะครับ
อีกสี่ร้อยเมตร เบี่ยงขวาเล็กน้อย
ขอบคุณครับคุณสิริเรามาถึงวัดเขาจอมทองนะครับ ครบุรีจังหวัดนครราชสีมา จุดหมายปลายทางของเราก็คือภูจอมทองหรือว่าเขาจอมทองนะครับ ถือว่าสวยงามครับ ระหว่างทางธรรมชาติสวยงามครับ นอกจากอิ่มกับธรรมชาติแล้วยังดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ ได้ออกกำลังกายครับ หกร้อย ขั้นบันได ถือว่าได้ทั้งความสุขกับสุนทรียภาพข้างทาง และก็ยังได้ความแข็งแรงของร่างกายด้วยนะครับ ระหว่างทางจะเห็นประติมากรรมธรรมชาตินะครับ มีกอไผ่มีโขดหิน เหนื่อยนักก็พักกันก่อนนะครับ มีศาลาให้พักระหว่างทาง ชื่อว่าศาลาวัดใจครับ พักหายเหนื่อยแล้วก็เดินทางต่อครับ ไปเรื่อยๆครับ และแล้วเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางครับ เรามาดูกันนะครับว่ากล้องหลักพันที่ถ่ายแล้วได้วิวหลักล้าน บรรยากาศบนยอดเขาจอมทองนั้นเป็นยังไง ดูกันเลยครับ
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl. My baby, girl, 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 Come back, be with me, come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only, you girl, my baby girl, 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 girl. Come to me again. Make you find time to I'm your side you. Don't you never ever cry. I'm a missing you. Party time to let it go. 이 밤이 지나가면 널 다시 못 볼 것 같아. 내게 다가와줘 어서 내게 키스를 해줘. 오늘 이 밤이 내게 너무 소중해. 내게 장난치지 마. 다가와 my baby girl. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady.
สุดท้ายก็จบด้วยการกราบพระขอพรองค์พระพุทธชินราชที่ประดิษฐานอยู่บนยอดเขาจอมทองครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ